ลมมันก็จะสวนขึ้นมาตรงนี้นะฮะ
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ RESdevCH Channel นั่นเองนะฮะวันนี้เรามีของมารีวิวกันอีกแล้วนะครับเป็นทรงแบบนี้ในหน้าร้อนแบบนี้นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนั่นคือพัดลมนั่นเองนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนมีน้ำหนักเยอะแล้วก็ ความร้อนค่อนข้างจะสูงและประเทศไทยโคตรจะร้อนนะครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาแกะกล่องรีวิวกันนะครับตัว TORRAS นะครับ Bladeless Hanging Neck Fan นะครับ Bladeless ก็คือไม่มีใบพัดนั่นเองนะครับเพราะว่าผมคิดว่าใบพัดน่าจะอยู่ข้างในนี้นะครับตัวนี้มันคือพัดลมคล้องคอนั่นเองนะครับเอาไว้เป่านะครับให้เย็นๆตรงช่วงคอนั่นเองครับนี่ท่อนนี้นั่นเองนะครับที่มันจะเป่าลมขึ้นหัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในของ TORRAS ตัวนี้นะครับจะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับหากใครสนใจจะสั่งซื้อตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเคเวลาเราสั่งของมานะครับอันดับแรกนะครับทุกอย่างจะต้องไม่มีการกรีดนะครับผมนี่เราจะต้องเป็นคนกรีดมันเองแบบนี้ วับเรียบร้อยนะฮะ เปิดมันออกมาเนี่ยเขาจะมีแบบสเต็ปให้แกะง่ายๆแบบนี้นะฮะ โอเค โอเค นี่ และด้านในนะครับจะเป็นในส่วนสีส้มๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีเอ่อติ่งติ่งหนึ่งเป็นผ้านะครับให้ดึงออกมานะครับ ผิดฝั่ง มันอยู่ด้านหลังซะงั้น โอเคด้านในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนี่แล้วก็มาเจอ สิ่งนี้นั่นเองนะครับมันคือ TORRAS หรือว่าพัดลมคล้องคอนั่นเองนะครับโดยด้านในก็จะมีตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวแบบนี้นะครับผมอยู่นะฮะแล้วก็จะมีตัวน่าจะเป็น เขาเขียนว่า accessory box นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน อ่ามันคือสายชาร์จแบตนะครับผมเป็น micro ยู เอส บี นะครับนี่เป็น micro ยู เอส บี นะฮะแต่ด้านในก็จะเป็นคู่มือนะครับอ่ามีภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม นี่เขาก็มีวิธีการใช้งานนะครับผมก็กรุณาอ่านกันด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับอย่างเช่นนี่เป็น neck wearing เอ้ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะฮะไม่ยากไม่ยากนะครับผม bladeless fan ก็คือพัดลมมันจะอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็คล้องคอแบบนี้นะฮะเห็นไหม แหมเขาจะคล้องคอแบบนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับผม สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วชาร์จแบตข้างๆแบบนี้นะฮะแล้วเรามาดูตัวจริงกันเลยดีกว่า งัดออกมา โอ้โหผมจะบอกว่าวัสดุ โคตรหรูหราเลยนะฮะนี่ วัสดุแน่นมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง เป็นพลาสติกหนามากๆนะครับผมดูนะนี่ จะดูตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นพลาสติกหนามากๆนะครับ เออมีน้ำหนักพอสมควรนะ มีน้ำหนักอยู่ แต่โอ้โหพลาสติกหนาจริงนะครับด้านในนะครับเอาด้านนอกก่อนดีกว่าด้านนอกนะครับก็จะมีนี่ ตานะครับ TORRAS นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนี่เป็นตราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเงาเงานะครับ เงาเงาโครเมียม สองด้านนะครับเป็นแบบนี้และนี่ก็เป็นปุ่ม power นะครับผม นี่มีปุ่ม power มีรูป power อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็นรู micro ยู เอส บี นั่นเองนะฮะ โอเคครับมาอีกส่วนหนึ่งนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าสองแฟนนะครับหรือสองพัดลมนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมแต่ตรงนี้จะเป็นยางๆนะครับข้อดีของตรงนี้ก็คือมันสามารถ งอแบบนี้ได้นะครับเพื่อให้เข้ากับคอเรานะครับนี่ เห็นไหมมันงอติดกันได้นะครับแบบนี้นะครับ นี่ สำหรับใครที่แบบเอามาใกล้ๆหัวนะครับผมหรือว่าหัวเล็กๆนะครับผมก็สามารถดันเข้ามาแบบนี้ได้นั่นเองนะครับถือว่าเท่มากๆเลยนะฮะ นี่อันนี้มันค่อนข้างจะคล้ายหูฟังเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราลองทำการเปิดเครื่อง อ่าพอเวลาเรากดนะครับมันจะมีสัญลักษณ์เป็นไฟสีฟ้าๆขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วพัดลมก็จะทำงานเห็นไหมนี่ทุกคนจะเห็นว่าเห็นพัดลมไหมครับ ตอนนี้พัดลมได้หมุนแล้วเดี๋ยวผมลองปิดนะ อ่ะนี่เป็นการเพิ่มความแรงนะครับ มีสามระดับนะครับผมอ่ะลองดูพัดลมตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับพัดลมหยุดทำงานนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการกดเปิด อ่าอันนี้เป็นระดับที่หนึ่งนะครับผม แล้วถ้าผมกดซ้ำอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นระดับที่สอง และนี่คือแรงสุดเป็นระดับที่สามนะครับผม และนี่ก็คือปิดนะครับก็คือมีสี่สเต็ปง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นี่เราก็เอาแค่เอาคล้องคอไว้แบบนี้นะฮะแต่ผมจะให้ดูความแรงนะครับของตัวพัดลมนะครับผมจะบอกว่ามันแรงมากๆเลยนะฮะโอเคนี่เราได้อุปกรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาระดับหนึ่งก่อนโอเคดูที่ขนนกนะครับ ระดับที่สอง นี่คือระดับที่สองนะฮะ อันนี้ระดับแรงสุดนะครับ ไม่ใช่ขนนกที่ขนไก่เนาะ นี่มันก็จะพัดแบบนี้เลยแรงมากๆนะครับนี่ โคตรแรงผมบอกเลยแรงมากอ่าดูเป่านี้ก็ได้ขนนก นี่คือระดับแรงสุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงของตัวพัดลมใกล้ๆนะครับผมในสามระดับนะฮะ มาเริ่มที่ระดับที่หนึ่งนะครับผมผมจะไม่ไม้ไว้ใกล้ๆเลยนะ ไปที่ระดับที่สอง และก็ระดับที่สาม อันนี้เสียงค่อนข้างจะรำคาญเลยนะ ถ้าเป็นระดับสามมันค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ การแกะกล่องออกมา เดี๋ยวผมจะลองไปใช้จริงก่อนนะครับ แล้วจะมาบอกว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวจะมีรีวิวต่อจากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย
โอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้ลองนำออกมาใช้นะครับสำหรับตัว TORRAS ตัวนี้นะครับหรือว่าพัดลมคล้องคอนั่นเองนะครับโดยที่รอบๆข้างก็จะเป็นรูลมออกนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถบิดงอได้ด้วยแบบนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับคอเรานั่นเองนะฮะ นำออกมาใช้นะครับมาดูกันว่ามันจะ เย็นจริงไหมนะครับแล้วก็เสียงจะดังไปหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมลองลองใช้ดูเสียงมันค่อนข้างจะ ดังนะแต่ก็ถือว่ารับได้นะครับถ้าเกิดว่าใส่หูฟังอะไรเงี้ย โอเคนะฮะนี่แบบนี้มันก็จะคล้องคอแบบนี้นะครับ นี่ นี่ทรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับสามารถบีบได้แบบนี้ อ่ามันก็จะแบบแนบสนิทกับคอเรามากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับทั้งสามระดับนะครับตัวนี้ก็น้ำหนักประมาณสองร้อยสามสิบกรัมนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้แบบ หนักมากนะครับประมาณมือถือเครื่องหนึ่งประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็คล้องคอเราได้นะครับเดี๋ยวเราลอง เปิดพัดลมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ ความแรงที่หนึ่งนะครับฟังเสียงไปด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับลมก็จะขึ้นประมาณตรงนี้นี่มันจะขึ้นแบบติดตรงแก้มพอดีนะครับ อันนี้คือความแรงที่หนึ่งนะครับระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปฟังความแรงระดับสองกัน คือตอนนี้ถ้าออกมาอยู่ในพื้นที่โล่งแบบนี้นะครับเราก็จะได้ยินแค่เสียงลมเบาๆเบามาก นะครับเบามากนะครับเดี๋ยวไปดูระดับที่สอง อ่าอันนี้จะเริ่มมีเสียงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะแล้วระดับสามนะครับระดับแรงสุด อ่าอันนี้จะดังมากเลยนะครับอันนี้จะดังเลย อาจจะได้ยินเสียงค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่านะครับ ถ้าระดับหนึ่งนะผมว่าถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ได้ดังมากนะครับผมแล้วก็ เป็นลมแบบกำลังพอดีนะครับอย่างนี้คือแบบแรงมากนะครับลมก็จะขึ้นตรงนี้ ดันลงแก้มนะฮะ อ่านี่อันที่สี่คือกดปิดนะครับ หนึ่งเนี่ยคือพอดีนะฮะ พอดีแต่แนะนำว่าสำหรับหนึ่งนะครับก็ถ้าเดินแบบนี้มันก็ประมาณกับลมตีหน้า เออลมตีหน้าลมพัดตีหน้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านั่งอยู่กับที่หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า หนึ่งโอเคเลยเนี่ยลมมันก็จะสวนขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เออถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนนะเสียงก็เหมือนแอมเบียนรอบๆตัวเรานะครับก็เสียงประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้แบบดัง จนน่ารำคาญอ่ะเออ มันก็คือเป็นเสียงพัดลมทั่วไปนะครับผมเบาๆโอเคก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัวพัดลมคล้องคอตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยนะครับแล้ววัสดุดีมากๆนะครับ นี่สำหรับหน้าร้อนของประเทศไทยแบบนี้นะครับก็แนะนำให้ลองลองไปหาซื้อมาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เลยเล็บ Channel สวัสดีครับ